ลอสปะเนี่ยเออได้ยินเสียงรู่สิปแต่ไม่เห็นจอเฮ้ยเบียร์ออสชาร์โดนะเบียร์ออสชาร์โดเฮ้ยเนี่ยเท่หวะทัศินเราต้องไปวอลพวกคนนี้นะพวกเดอร์ตี้รัสเซียนะ 0 thank you general this -e is an airborne to ground assault on the Coney occupied Zaya Observatory Intel reports a subterranean level is currently hiding an arsenal of chemical munitions big enough to take out <mys> the Europe Our primary objective is to keep that from happening. We're gonna do that in four phases. The first of which will be to infill from the air. If the target's currently defended by the <laughs> planes will be taking direct fire, so expect a bumpy ride. <laughs> from the offset LZs, all shadows will mobilize to your first objective. แต่คือพูดถึงอะทุกรอบเราจะมันจะต้องดูแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอหรือยังไงวะอาจะข้ามได้ประเทศแต่มันมีตั้ง32คนต้องกดข้ามทั้ง30กว่าคนเลยเหรอใช่ไอประตูที่ผมบอกในคลิปจริงๆด้วยเควสนั่นน่ะเควสสุดท้ายของเออผมก็บอกทุกคนแล้วว่าซีมซีซั่ันนี้คือในเรื่องหลัก ไอ้แฟกเตอร์ของชาโด้คอมพานีฮะในเรื่องต่อย่ล็อกโหลด baby อู้อะแซบไซโอ้ยเฮียหายพลาหนึ่งว่ะเอาที่ปิงใช่ไหมเอาที่ปิงนะงั้นไปไปที่ปิงนะไปที่ปิงนะอะงั้นไปไปเลยเลสโกลเรสก สายยาแหละไปสักวาแหละขอรเราเป็นชาโด้งกันทุกคนเลยนี่ว่าล็อก load, กันโหลดเบบี้ go เท่เท่ว่ะเท่เราโอเปอเรเตอร์ที่เราเล่นทุกคนเป็นชาโด้งหมดเลยล็อก load, อก,ๆๆอกันโหลดเบบี้เดี๋ยวพวกคุณโดดไปไหนกันแน่เอาะของใครของมันหรือเปล่าวะเออผมมาสักวานะทุกคนมาสาาักวานเลยล โอ้ยเฮียบอดเทียมเลสั์โอ้โหบอดแม่งยิงลันเชอร์เฮียฮัลโหลโอ้แสกินเบลไม่ได้โชว์สกินแล้วเป็นชารดโกันทุกคนเฮ้ยผมกดแคปเจอร์แล้วนะกดแคปเจอร์นะชกันชกันชกันคุกันนะโอเค เออ่ในเวทเราต้องแคปเจอร์เหยื่อนะห้าอันปะหมายถึงที่ที่ได้ของรางวัลน,นะที่เวทอะไรหรอที่ได้ของรางวัลนอะดับไม่ได้เอ่ออเาเป็นว่าผมเตรียมถังน้ำมันไว้ให้แล้วนะเดี๋ยวเราเอารถแล้วเดี๋ยวเราไปติดต่อที่อื่นโอ้หนึ่งชั่วโมงอะ่ะโอ้โหภารกิจหนึ่งชั่วโมงบัามีเล่นครั้งเดียวอะไรเงี้ยกู มีเอ็กแท็กออกแน่อะไร LGV ใช่เดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาขับขับมาเติมน้ำมันรอก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นช่วยๆกันเราจะแคปอันเดียวแล้วเลิกเลยก็ไม่ได้ ออย่าลืมดูพืน้นนะพวกอินเทลอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรโอ้มันกำลังตั้งโดเดยแล้วตอนนี้ลัตเชอร์มันกำลังตั้งชูชันแล้วมันจะยิงออกไปปะวะแต่นี่ก็ถือว่าใกล้เสร็จแล้วเนี่ยสี่ต้งแปดแล้วนะแ๋้วไงต่อ โอ้ได้รถนี้มาเลยด้วย holy shit let's go baby นี่ข hey. no. uh ับเองไอ้หน yeah. uh, erm. ูอ yeah. in ันนี้พิมพ์มพ์ึ้นไปยังพีพิมพ์พมเร็วขอบคุเราไม่คันเล็กๆหรอกเฮ้ยตีสามันที่เหลือมันอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะเราจะเราจะรอที่ซาย่าเลยดีกว่าไหมอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยไม่มีคนเลยแต่ไอ้จุด แหลกแหลกแหลกใช่ใช่ใช่ผมบังคับรถยากมากาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงลงล่างไปก่อนแล้วกันแต่ว่าเราต้องไปช่วยมีงก็แสดงว่ามีจัตตี้เราอ่ะดีที่ลงตรงน,นั้นเพราะมเมื่อกี้ไม่มีผูเ้เล่นคนอื่นเลยนี่นอกจากพวกพวกเรา เหลือสองที่สุดท้ายแล้วเอาเป็นว่าไม่เป็นไรเราเราไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวสีขาวอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามีคนอีเดียกลับมาหรือยังโอ้โหรโคูซึงหลอดอะไรเที้ยแต่ว่าไอ้ตรงใกล้ๆสีขาวมีมีรถสามคันเป็นสีม้าแน่มันคงน่าจะไปมากตามไม่เป็นไรเราเฮดดิ้งสีขาวแล้วกัน ไปแล้วมีอะไรเราไปสีแดงเลยไปสีแดงเหรอแดงแดงฟ้าแล้วฟ้าเสร็จเสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้วเหลือสีขาวเรอสายยากได้ได้เราสายยากเกมบอกกูให้มึงอินโฟเทนนี่ขับรถแบบนี้มาเลยเฮียหล่นหล่นหล่น อยากอยากแวะปั๊มมากเลยรถไม่เครื่องหลอดจะได้วะอ่ะข้างล่างแดงแล้วตอนนี้อ่ะได้ได้ได้โอ้บอยกู <c oughs> oh เลือกทางได้ดีมากโอลี Holy. บอดบอดข้างปั๊มข้างปั๊มน,นี้หน่อยเอ่อผมมีถังน้ำมันผมมีถังน้ำมันในตัวอยู่ถังนึงครับในตอนนี้ซีเรียสแค่เรื่องรถและนี่เฉยเรื่องของรถมีเฮล,ลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าคันนี้น่าจะสนุกกวไปเฉยเราควรไปช่วยไหมเนี่ยเจ็ดทับแปดอยู่เนี่ยลุ่มไปแล้วอ่าจะลุลลลโอเคผ่าน เราต้องมั่นใจในพวกพ้องเราใช่ไหมโอ้โวยทงธรรมดาดีกว่ามาไปต่รถน้ำมันหมด คือลงรถไม่ได้โกดุคอนโดด้วยแหละอีเหตุผลนึงอ่ะอืะอมเห็นเขายิงกันยุบร้อยผู้บัญชาการเกมครับสั่งภารกิจโอ้ยแก๊สไตฝั่งเราเต็มไปหมดเลยตอนนี้นับยหลังเลยว่ะยิงหน่อยบอลหน้ารถเฮ้ยโอ้โอินเขามีพิซซ้อ ว้าวโอ้มันถล่มซาย่าเลยนี่ว่าอย่างเงี้ยเนี่ยหนุ่มหนุ่พุ่งแล้วลูกนั่แล้วโอ้ my god ผมมองไม่เห็นผมนั่งรถอยู่โอ้ holy shit โอ้เรียบร้อยยกยีบ holy shit เลบใหม่ได้โอเคงั้นงั้นปิงปิงแรกเลยนะปิงที่อยู่ใกล้สุดแล้วนะ

เอ็กซ์ฟิวเอ็กฟิวแก๊สเอ็กฟิวแก๊สมันต้องมีจุดเอ็กฟิลมันต้องมีจุดเอ็กซ์ฟิวมันมีฮอเปลี่ยนไล่ละกำลังกำลังถือออกกำลังถือออกกำลังถือออกโอ้หหมดแม่งเป็นล้านดีแล้วที่โกโลมาเอ้ยแต่แก๊สถักหน้ากากจะหมดละบนเล่นะบนฮอมีบนฮอมีหน้ากากหน้ากากเปลี่ยนห้าอันเอาให้ได้เฮ้ยบอสบอสบอสมาช่วยยีบอสหน่อยเอาเอาให้ได้ออสิสเอาให้ได้ออสิสโอ้โหกระตุกมากแหลกแหลกเออ โอ้โหแหลกตัดอ่ะแหลกแตัดตัดเลยตอนเนี้ยโอ้โหเคเรียบร้อยได้หนึ่งถังโอเคกูยิงนัดหนึ่งแล้วกูถือว่าเองเต็มละไปกูไปเอาถังต่อแหลกมากจ้าแหลกมากจ้าเอ่อขอญาติไปที่ที่ไม่มีคนก่อนได้ไหม นนีมัเขาเราเข้าจุดเดิมไหมเอ,อ่อพี่ว่าเข้าจุดเดิมอยู่เอ,อ้ยลืมอินนักกากชิบหายละโอเคพออยู่ห่างๆคนแล้วก็หายแหลกมาในระดับนึนลกละเข้าถำแล้วหายแล้วก็กลับมาเป็นอีกรอบโอ้ปวดปุ่มเข้ามาเลยเท่าแหรโอเคเจออกีกเจออีกครั้งอ่ะเจ้ เราเอาเราอย่างน้อยให้ได้ทีมเรา5นะแต่ต้องต้อง45ถังอ่ะแล้วมี12อนาทีนี่หว่าโหน้อยมากเลยเนะี่ยต้องช่วยกันสุดๆแหละโอ้จะได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรงอ้ตรงผมเป็นเป็นกองเลยผมเป็นกองเลยโอ้ยว่าไม่ทันว่ะแม่งถ้าถ้าคนมันไม่ช่วยกันเถอะนะ ให้แบบหโ,โหได้ยี่ยพีพันเดิงโอ้โไปเร็วนะเนี่ยพูดถึงนะอ่ะเอ๋อเว้ยอย่างน<ช>้อยห้าสังน้อยห้าสังอ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรโฟกัสที่อันนี้ก่อนดีกว่าไม่บอสหอตายไปแล้วนี่ครับ ไอไ้อกล่องมันดรอปลงมาแล้วนี่อยากมีปเปเลกว่าแม่งมองไม่เห็นบ่อเลยไ,ไ,ไอ้ีถ้ามีนอ็อตจังหวะนี้จะแจ่มมากเลยนะมองหาอะไรไม่เห็นเลย บอดแม่งอย่างขืนเลยด้วยโอ้โหอ่านี้แทงที่สามผมละเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายเออสิบนาทีกำลังครึ่งทางเอ้ยผมว่าทานอยู่ถ้าถ้าเราช่วยกันซะอย่างนะเออก็กลุ่มเราก็เกียร์แล้วห้าหกวันแล้วปะที่เหลือนี่จริงเล่นนะ่ะไอรีรีนูทีมเราอยังจริงจริงเลยเลยเฮ้ย <c oughs> จังดอสมาปะแม่บอดห้ามเอ กระน็อตพี่โอ้โหพี่แม่งกระตุยอ่ะเออก็ผมถึงฝึกออกอยู่แม่งไม่ช่วยแล้วแม่งิีบอสกูต้องการเพตรเฮ้ยแก๊สแกับพีททีทีเราได้ห้าห้าขวดละเยี่ยมผมรักคุณร้อย แต่ว่าปลดล็อกปืนใหม่มันต้อง5ภารกิจเฮ้ยต้องสำเร็จภารกิจไม่ใช่เหรอนี่ไงอีเทลเออผมได้อีเทลมามันคือโทรศัพท์ที่อยู่วางอยู่บนพื้นเหมือนในตัวโทรศัพท์ UAV อะครับเบลเบลเบลเก็บได้ไหมที่อยู่บนพื้นที่ตรงหน้าผมเลยโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์อ่าสวยครับสวยสวยสวยกเตะเบล ผมต้องการถังแก๊สเพิ่มทำไมตัวกูติดเกนี่อันที่หกแล้วบอยเอ้ยไม่ใช่นี่อันที่ที่สี่ของผมใช่ผมว่าเสร็จแล้วละครับเนี่ยเอ่อเราวิ่งไปส่งเขาเสร็จแล้วล่ะโอ้แต่ first try สำเร็จได้น,นี่เจ๋งมากเลยเนี่ยกูเตรียมอัพ YouTube คืนนี้เลย ออกกันนะออกกนะันนะโิดไไม่ไม่ต้องเข้าแล้ไม่ต้องเข้าแล้วพวผมถือกันคนละถังสถังก็เลือ,อีห้เนี่ยรีวิมึงิงบอสหน่อยลเรียบร้อ,อยสถังเบลถังหนึงก็เรียบร้อยสวยงามเหลือเหลือยิงเหลือเอวะเอ็กซ์อ็อ โอ๊ยโฮมันขึ้นแล้วนี่วะมาแล้วมาแล้วมาแล้วตายโหก็ไม่นานนี่วะตอนแรกที่ว่าจะนานเออว่าไม่มันก็ลูกศรเดียวกันน่ะเออลูกศรเดียวกันเดียวกันยิงบอสได้ยวไหมยิงบอสบอลหน่อยยิงแบบตีสิบต่อยิงฮอปบอสหน่อยยิงฮอปบอสหน่อยครับยิงไม่ได้ติด ไอ้เหี้ยเต็มลำเลยตอนนี้มองหาอะไรไม่เห็นเลยเก็ตเอาไอ้เหี้ยบอย Get out of here. Oh my god, that guy. Oh my god, that guy. Oh my god, Oh my god, คือคิมสันซาว,วเด๋อผมนึกว่าเป็นหน้าโหลดนี่คือกินโอ้สโก้เรียบร้อยคาซีนด้วย,วยทหารเอกับทหารดีนั่งคุยกัน ตัวนี้แน่เลยมีกรคมอก็คือมีฮอลลานึงที่ไม่ใช่ของชาร์โดใช่ไหมแอบเอาของออกมันมีนอนปอดไส้ผมพูดออไมาเป็นภาษาัสเซียนะใช่มาร โอ้แล้วก็เทเลอร์ภาคใหม่เนี่ยนะโอ้โหไอ้งานขายมาเต็มโอ้โนี่ดูบนเพจสีก็ยังภาพสวยอยู่นะ

ไอ้นี่เนี่สนามบอลของไอ้นี่ปะบัวด่านโดร์ลเซียวอ่ะอเซ้ยไม่ไ่เป็นเรื่องค่ะไปกินอยู่ในสนามกินเป้าให้ขาบเงี้ถ้าพูดถึงภารกิจบนเทอร์มิน Order the Vault Edition. Get the Nemesis Operator Pack. The Fate Weapon Vault. The Season One Black Cell Bundle with 50 tier skip. Fifty tier skip. Oh my god! My work is selling. Holy shit! Fifty tier skip. Keep... Man, i do not even playing. เราดูก่อนนะถ้าเขาคอนเฟิร์มว่ามีซอมบี้อาจจะช่างใจมีอยู่แล้วพี่อยากเล่นซอมบี้มานานแล้วเนี่ยเพราะว่าของแวนกากแม่งทํากาก <c oughs> ออรอบเดียวก็เสร็จทุกเวทเลยเนี่ยใช่ป่ะทุกเวทเลยป่ะค่เวทพวเราแม่ง <c oughs> สุดยอดวะ่ะแล้วก็ขายโซ่ เอ้ยเดี๋ยวห้าเควสเลยเหรอพี่ได้แค่สี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้แอซิดคอมมานเดอร์เอออ๋อไฟคอมมานเดอร์ด้นี่หว่าใช่เพราะว่าผมยิงไปฮอลำเดียวแล้วก็เดลิโอทานส์มิชั่นก็เราเก็บมาน่าจะยังไม่ถึงห้าเออไม่ถึงแล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้คือพิมได้อันที่ไหนอันที่ห้า อ๋อยังอย่งย่งผมได้อ๋อได้สี่ใช่ไหมเฮ้ย let's go ที่ทำมรอบเดียวก็เกือบเสร็จหมดแล้วมันมีทั้งหมดกอันเนี่ยผมได้ห้าอันอ๋อได้อันไหนอันที่ห้าไปอ่ะขาดแค่ไอ้ไอ้สคริปเทียที่ว่าเก็บอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ออกมายิงบอสใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวตาหน้ากูยืนยิงบอสบ้างละอ่าอินเดีย mini ui